สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆทท่านนะครับ อ่ะ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับนี่แหละครับจารัตครับหน้าตาของจารัต วันนี้จะพามาดูซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ เอส เจ็ดร้อย มาดูว่าเขาจะออกเดินทางไปไหนครับท่านผู้ชม ไปดูกันเลยครับไป เอามาดูครับ เอส เจ็ดร้อยจะไปไหนเอ่ย โอ้ โอ้ชายใหญ่เนี่ยรถเยอะจริงๆเลย โอ้ ต้องเคลียร์ขยะ ถอยถอยถอย พอพอพอ พอแล้ว เลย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  เลยเลยเลย ลงมาลงมา มาลงมา เอาเลื่อนเลื่อน เลื่อนบ่ พอลมหมด เอาลมขึ้นหมดว่ะ เลยเลยเลย จอดตรงไหนเนี่ย เล็ก <coughs> ยือ มา โอ้ สวยงามมากเลย ฮะ เสียงอะไร พอได้เอาเจทำอะไร
ตั้งสายพาน
ฮะ
ตั้งสายพาน
โอ้สวยงามมากเลย อ๋อใส่บนนี้เหรอ อ๋อ เออพอท่าเว้ย เดี๋ยวจะเอาเหล็กวางพาดไว้บนนี้ กูโยกยังไงนี่
ยกมือแล้ว
เอามือบ่ ยกตายเลยเดี๋ยวนี้
ได้ใจออกในมือ ชุดใหญ่
กี่มิลนี่
สามมิลสี่มิล
สามมิลบ่
นี่ ตัวนี้เป็นข้อข่างเศษข้อข่าง
หึ
ตัวนี้เศษข้อข่างนี่ เศษข้อข้างสามมิลพื้นสี่มิลเงี้ย
ฝาข้าง ฝาข้างไหน
นะ
ฝาข้างแบบไหน
ฝาข้างรถไงเศษเศษแล้วแผ่นอ่ะ
ฮะ อ๋อ
อันนี้ราคาชุดเลย ฮะ โอ้ เอาไว้ถ่ายถ่ายชุดเลย
นี่สามมิล
ภาพยังชัดอยู่ไหมนี่
โอ้ หาที่วางเหล็กได้ดีมากเลย <laughs>
ชั้นวางเหล็กราคาหกสิบเซน
ล้าน เป็นเปลี่ยน ล้านแล้ว เคลื่อนที่ได้ดังใจนึก
เอ้า ใครมาทำอะไรนะ ไปไหน
โอ้ดับจริงเลยไทยทำเลยตัวนี้
<laughs>
ชิงรถด่วน
ดำซิ่งรถด่วน ดำซิ่งดินด่วน เออมันแม่นดำซิ่งรถด่วนนี่ล่ะ ชอบเปลี่ยนชื่อให้เขา
เสียก็หมดเลยว่ะ
<laughs> เพิ่นมาดำซิ่งรถด่วนมันวะ เพิ่นมาเฮ็ดหยัง ฮะ
ผมให้มาดูสีนะว่าให้แกทำพื้นให้แล้วก็ค่อยให้ช่างเอ็กมามาเล็บเนี่ยมันจะได้ไว ใช่ไหมเราทำพื้นให้แกเตรียมพื้นไว้ให้เนี่ย
อ๋อ อืม
แล้วให้ช่างเอ็กมาเล็บอย่างเดียว
อ๋อ
งานมันจะไว
อ่า เราอยู่ไส
นะ
เราอยู่ไส
อยู่เยอะๆอยู่บ้านเดียวกันก็ไอ้ผีหลอกตัวผีเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เจ็ดเลย
เดี๋ยวไปดูหน่อย ให้มันตีพื้น สีรถให้
ฮะ เฮ้ยทำไมเป็นคู่เป็นคู่น่ะ เอาไอ้ลวดเล็กหนึ่งไปดู เครื่องเครื่องเนี่ย
ส่วนแลบลายให้กระบี่มือหนึ่งครับช่างเอ็ก ช่างคนนี้ให้มาตีพื้นให้ เนี่ยครับการซื้อรถนี่ต้องมาซื้อ ต้องมาดูตอนที่ ยังทำสียังไม่เสร็จ มาดูสภาพเดิมๆแบบเนี้ยมันถึงจะสุด มันถึงจะสวย เราถึงจะรู้ว่า รถคันนี้นี่สดไม่สดสวยไม่สวย ต้องมาดูตอนนี้ครับ กำลังคุยราคากันอยู่ มาดูงานก่อนครับ จะเอาเท่าไหร่ดี ช่างเปิดอูอยู่ไหน เปิดอูอยู่ไหน
ช่างสัญจรครับ
สัญจร
ครับสัญจรช่างรับคุยตัว
โอ้ ทำถึงบ้านก็ทำเหรอ
บ้านก็ทำที่ไหนก็ทำ
ตัวนี้เอาเท่าไหร่
เออ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
เนี่ย
ประมาณนี้ ตัวนี้มันหัว หัวลากเหรอ
เออนู่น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 สิบสองล้อนู่น
ล้อ โอ้สองล้อ ตัวนี้ผมเหมาเฉพาะแล้วแต่งานสีบ้างหรือว่าเป็นสีของเจ้าของรถหรือว่า
ไปดูให้หน่อยไป นี่พอดีเลยเจอช่างสีพอดีเลย ดูให้หน่อย
ล้อ
อืม ทำหัวกับกระบะ
สองล้อเลยเนี่ย
สิบสอง ส่วนคัสซีเดี๋ยวผมจะ
โอ้
พ่นเองผมจะยิงทรายก่อน
เหลือหลายอย่าง แต่ว่ากระบะทำมาแล้ว
ใช่กระบะนั่นแหละ เนี่ยมันจะมีผุช่วงนี้เนี่ย ตามขอบกระจกอ่ะ
เราต้อง
เก็บ
ปัด
อ่า ตามขอบ
ครับ สีหัวด้วย
ฮะ
ทำสีหัวด้วย
สีหัว นี่มันสีญี่ปุ่นดิขัดไปสวยไหม
ก็ขึ้นครับมันจะขึ้นเงาเลย
ขึ้นเงาเลยไหม
ครับเพราะว่าสีมันตัวนี้มันมันมีความเงาในตัว
อ๋อ
เราขัดขัดไปมันมันก็จะเงา
ครับ ใช่ไหม
ครับก็จะเงาของมัน ก็มีน้ำยาใส่
อ่า
ครับให้น้ำยา
สมมติว่าเราเอาสีนี้เราก็เก็บเป็นบางที่ป่ะ
สมแกะ ได้ครับ
ใช่ไหม
เก็บเป็นแผลก็ได้ครับ
เก็บเป็นแผลอะ
ก็ผสมผสมสีมาแล้วก็
ผสมสีให้มันได้เหมือนเดิม
ครับ
พอปั่นไปมันจะเข้มกว่านี้ไหม
มันก็จะขึ้นใสเหมือนกับแลกเกอร์แหละ
อ๋อแล้วก็ลงแลกเกอร์ทับเลย
มันมันไม่ลงสีพวกนี้เขาไม่ได้เคลือบแลกเกอร์
อ๋อ
ครับมันจะมีความเงาในตัวของมันสีพวกนี้
แล้วมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่หมองอีกบ่
ถ้าถ้า ก็นานๆโดนแดดมันก็จะหมองขัดมันก็จะซีดไปเรื่อยมันก็จะบางไปเรื่อยแต่มันก็จะมีความเงาของมัน แลกเกอร์เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
กับแลกเกอร์มันก็จะเงาขัดมันก็จะบางไปเรื่อย ก็จะเงา
อ๋อ
มันตัวนี้มันเป็นสีของของ ทู เค
ครับ
ทู เค สองหนึ่งสี่หนึ่งก็มี
สีมันมาจากญี่ปุ่นเลยดิ
ครับครับสี ถ้าสีแถวบ้านเราผสมมันก็มีแลกเกอร์ ทู เค สองหนึ่งสี่หนึ่งก็มีเหมือนกัน
อืม
แล้วแต่เกียรติแล้วแต่ราคา
แล้วถ้าถ้าทำสีใหม่เนี่ย ทั้งคันเนี่ยเท่าไหร่
มันมีผุมีอะไรไหมครับมันจะไม่
หัวเนี่ย ไม่ไม่ข้างล่างไม่มีหรอก จะมีเก็บแค่ตรงพวกเนี่ย
อ๋อ
ขอบกระจกเนี่ยอย่างเงี้ย ขอบกระจกแล้วก็มีนี่ บุบตัวนี้ อ่า
โอ้บุบ
เห็นไหมขอบขอบเนี่ยขอบกระจก
บุบมันต้องไล่เคาะ
นี่
โซ่
แค่นี้แหละ
โซ่
ตรงนั้นไม่มีผุหรอกข้างล่างไม่เป็นไร
บุบเนาะไล่บุบไล่อะไร
อืม
นี่หัวใหญ่
เก็บผุอย่างนี้นิดหน่อยนี่ยังผุอย่างเงี้ยนิดหน่อย
โอ้
ข้างในยังสวย เก็บ
ครับรอบนอก เป็นรอบนอก
ครับ
ข้างในเป็นคอนโซล อืม
เก็บรอบนอกนี่แหละ
อยู่ หาประมาณหมื่น
หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นห้าเนี่ยประมาณนี้ครับเพราะได้เคาะได้อะไรด้วยกันชนนี่
มันซี กันชนไม่ได้เอา
อ๋อไม่ได้เอา
กันชนจะใส่กันชนเลส ตัวนี้ก็น่าจะไม่ได้ทำนะ ตัวนี้จะใส่เลส
ไปสีเข้าไป อ๋อความเลท
ครับ คือแค่ตรงเนี้ยแค่สีเนี่ย ขอบนี้ไม่ต้อง
อืม
ครับ
อ๋อกระบะมันทำอยู่
ครับกระบะนั่นแหละกำลังขึ้นอยู่ คือทำหัวเนี่ยแล้วก็กระบะ กระบะก็มีแค่ข้างๆไง
อ๋อ กระบะกระบะเดี๋ยวให้เสียโอแกคุยเอาผม
กระบะ
มาแค่เหมาเฉยๆ
อ๋อมาแค่เมาส์
<laughs> ครับ มาเหมาตีราคา
อ่า
ได้ก็ทำไม่ได้ก็
ครับ
แล้วแต่คุยกัน
ไม่ก็กระบะก็คงผมมาแหละคือเขาขึ้นได้ให้แต่ผม
อ๋อ
สีผมเป็นคนจะทำเอง
อ๋อตีไป
อ่า สีผมเป็นคนทำเองควบกับนี่หัว
อ๋ออ๋อ อ๋อครับ
ใช่ ไอ้ที่ว่าค่าแรงหมื่นห้านี่เฉพาะค่าแรงนี่
ไอ
รวมสี
สีสีผมด้วยครับ
อ๋อสีด้วย
ครับเฉพาะสีหัวที่ที่ตัวนี้หมื่นห้านี่คือสีของผมแล้วก็
สี อ๋อ
ค่าเคาะค่าปะผุด้วย
อ๋อรวมหมื่นห้า
ประมาณนี้แหละแต่ถ้าเป็นงานกระบะ
แต่หางมันก็ไม่ได้เยอะได้หางอ่ะมันก็แค่ข้าง
เรียบลายบางตรงเฉยๆบ่
ครับ
อืมก็
ไหลตรงแล้วก็พ่นสีดำให้ คือถ้าเสร็จตอนนั้นก็
นั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังก็ได้
เออ
เอาเถอะ เดี๋ยวมันเสร็จก่อน
อ๋อหัวประมาณนี้ใช่ไหม
ครับประมาณนี้
อ๋อ
ไหนแหละอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
ฮะ
มาสองคนเลย
มาคนละคันรถอันนั้นรถ
เต้
ดำซิ่งรถด่วนโอ้รถดำซิ่งดินด่วน
เออ
อยู่ทางโน้นนู่น อยู่ทางโน้น
อ๋อ ของปลาอะไร
ของผม
ครับ
ของผมรถดำสวยๆจารัต
โอ้
จารัตเคยดูไหม
<laughs> วันนั้นไปไปถ่ายไปถ่ายก็โจกแมคโครอยู่ไปเจอกัน
ไหน
<laughs> นี่ละรถซิ่งไอ้ดัมซิ่งอ่ะ
ที่อ๋อรถดำซิ่งดินด่วนนะ
เออ เจอกันวันนั้นผมจับปลาไหลอยู่อยู่บ้านเทพ
เจอที่ไหน อ๋อวันเทพยักษ์อ่ะ
เทพยากเลย <laughs> ไปกับเสียอะไรเสีย
โอ้
ไอ้โตว่าไอ้โต
อ่า
หัวไม่งามอ่ะ
ครับ
เหมาลอกคลองลอกห้วยอยู่นั่น เจอกันพอดีวันนั้น
อืม ก็ประมาณเนี้ยครับทำสีหัวประมาณนี้หมื่นห้าเนาะ
ประมาณนี้
สีใช้สีแบบไหนครับ
สีเอาถ้า ราคานี้ผมก็ใช้สีของมันนี่แหละครับจะใช้สีตัวนี้แหละครับนี่
บอก
ครับมันจะเงาแบบนี้แหละถ้าเราไม่ขัดมันก็จะหมองออกขาวๆ ครับถ้าเราลงน้ำยาไปมันก็จะใส
อืม อืม
ครับ
ลงเลกเกอร์ให้ด้วย
ตัวนี้ ไม่ต้องลงเลกเกอร์ครับตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องลงเลกเกอร์มันจะเงาของมัน
ฮะ สีนี่นะ
ครับ
สีที่ใช้เนี่ยนะ
ครับมันจะเงาของมันแต่พวกเลกเกอร์ลงมาได้แต่ว่ามันเป็นสีแห้งช้าแต่เอ้ยสีแห้งไวตัวนี้เป็นสีแห้งช้าพูดแล้วมันจะเงา
อ๋อ
คล้ายสีดำแต่มันคนละเกรดกัน มันเป็น hard inner ผสม
อืม
ตัวนี้ก็มี hard แต่มันเป็น hard ของเลกเกอร์ ตัวเงา
อืม
ของของรถยนต์อ่ะ
แล้วมันจะทนไหม
ก็ถ้าเป็นสีพวกนี้มันจะทนแดดดีกว่าเลกเกอร์ถ้าเลกเกอร์จอดนานๆมันจะหมองจะขาว
อืมอืมอืม
จะหลุดเลกเกอร์จะเนื้อเนื้อเลกเกอร์จะหลุดแต่ถ้าพวกนี้มันหมองปุ๊บเราก็ขัดมันก็หาย
อืมอืม อ๋อครับ
ก็จะเงา สีมันคนละเกรด
เป็นแบบนั้นนี่ โอเคครับ สอบถามเรียบร้อยประมาณนี้อ่ะ ก็คอมเมนต์มาให้หน่อย ถูกหรือแพง ท่านผู้ชมครับผมว่าไม่แพงนะราคานี้ ราคานี้ผมว่าไม่แพงหรอก โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับชายใหญ่
สวัสดีครับ
ลาบานูนครับร้องเพลงลาบานูนให้ฟังหน่อย
รับโนนเหรอร้องเป็น
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ร้องไม่เป็นครับ
เมื่อมองฟ้า
ต้องใส่แว่นใส่อะไร รอหน่อย
แม้มันเป็นคืนที่เหงา หัวใจไม่ยอมไม่ห่าง ผมร้องผิดเด้อ